สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะพิมขอเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามกับคุณก่อนนะคะว่าเคยมีประสบการณ์เป็นสิว เสร็จแล้วตอนกลางคืนกลับมาบ้านล้างหน้าสะอาดเรียบร้อยเลยนะคะและใช้เจลแต้มสิวหรือยาแต้มสิวแต้มเอาไว้ปรากฏว่าตอนเช้าตื่นมาสิวก็ยังไม่หายยังไม่แห้งดีนะคะก็รู้สึกว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะคะก็ใช้ยาแต้มสิวแต้มมาอีกแต่ว่าจะออกไปข้างนอกบ้านเพียงแค่มียาแต้มสิวอย่างเดียวบนหน้าก็รู้สึกเขินอายนะคะยังไม่พร้อมนะคะรู้สึกว่ายังก็ตามเอาต้องเอาเมคอัพมาลงปิดทับกลบนิดนึงนะคะเพื่อให้เกิดความมั่นใจในการออกไปพบเจอผู้คนมากยิ่งขึ้นก็เรียกว่าลงไปทั้ง base makeup ทั้งคอนซีลเลอร์มากมายนะคะซึ่งการที่คุณเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยลงไปกลบไปทับไปปิดบนสิวเนี่ยนะคะมันยิ่งทำให้สิวเนี่ยอักเสบผิวเกิดอาการระคายเคืองได้มากยิ่งขึ้นนะคะก็เลยกลายเป็นวงจรแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆไม่จบนะคะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่คุณมียาแต้มสิวอยู่บนหน้าแล้วเอาเครื่องสำอางลงไปกลบทับเนี่ยคุณก็สังเกตได้ว่าตรงจุดที่คุณลงยาแต้มสิวยารักษาสิวเอาไว้เนี่ยนะคะเครื่องสำอางจะไม่ค่อยติดนะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับพยายามจะกลบแต่ก็ยิ่งทำให้เห็นแล้วก็ไม่หายด้วยนะคะเป็นวงจรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะโดยที่ในสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะพิมพ์เองเนี่ยเคยทำวิดีโอสอนเกี่ยวกับการซ่อนรอยแผลรอยหลุมจากสิวนะคะแต่ จากประสบการณ์เราไม่เคยสอนว่าให้เอาเมคอัพลงไปกลบทับสิวที่ยังสดๆอยู่นะคะเพราะโดยส่วนตัวแล้วพิมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาผิวในลักษณะของสิวเนี่ยควรจะรักษาให้หายก่อนที่จะมาแต่งหน้าอีกครั้งนะคะเพราะจะทำให้ผิวเราเนี่ยไม่บอบช้ำมากจนเกินไปนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เขาดีไซน์มาออกแบบมานะคะได้โดนใจสาวๆหลายๆคนหนุ่มๆหลายๆคนแน่ๆที่เป็นสิวแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ยังไงก็ต้องแต่งหน้านะคะมาตอบโจทย์ตัวนี้โดยเฉพาะเลยค่ะเจ้าตัวนี้นะคะคือ Eucerin Dermo Purifier Correct and Cover Stick นะคะหน้าตาของผลิตภัณฑ์ที่เชลฟ์เวลาคุณจะไปเห็นจะเป็นแบบนี้นะคะคือจะเป็นแจ็คเก็ตนะคะแล้วก็สำหรับตัวผลิตภัณฑ์ด้านในเนี่ยจะเป็นกล่องแบบนี้นะคะโดยที่ตรงกล่องของผลิตภัณฑ์นี้นะคะเขาระบุไว้ชัดเจนนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยลดปัญหาสิวรุนแรงให้ยุบตัวลงนะคะช่วยปกปิดรอยสิวแล้วก็ไม่ทำให้ผิวอุดตันด้วยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสูตร oil free นะคะเขาบอกว่าการยิ่งใช้เครื่องสำอางปกปิดเนี่ยยิ่งทำให้ผิวอุดตันและเกิดสิวรุนแรงนะคะผลิตภัณฑ์ลดสิวทั่วไปเนี่ยนะคะจะเร่งการผลัดเซลล์ผิวแต่ว่าไม่ได้ลดอาการอักเสบและต้นตอสิวรุนแรงและสิวไม่หายขาดนะคะแต่การที่ใช้เจ้าตัว ซี ซี Stick ตัวเนี้ยนะคะหน้าต่างเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์แต้มสิวเฉพาะจุดสูตรเข้มข้นนะคะด้วยสารที่ชื่อว่าบิซาโลบอลนะคะเป็นสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ที่มีความเข้มข้นถึงห้าเท่า ช่วยลดแบคทีเรียสะสมให้สิวรุนแรงเนี่ยดูยุบตัวลงนะคะแล้วก็ด้วยความที่เป็นสูตร oil free เนี่ยจะช่วยปกปิดรอยสิวอย่างธรรมชาติและไม่ทำให้เกิดอาการอุดตันค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะต้องให้ดูหน้าตาชัดๆใกล้ๆนิดนึงนะคะจะเป็น stick แบบนี้นะคะจริงๆแล้วดูเหมือนดินสอหรือปากกาสักแท่งหนึ่งนี่แหละค่ะนะสะดวกใช้ง่ายนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็น two in one นะนะเรียกว่าทั้งสามารถรักษาสิวแล้วก็เป็นคอนซีลเลอร์ไปได้ในตัวเองนะคะเนื้อผลิตภัณฑ์ที่ให้มาก็เยอะทีเดียวนะคะข้างกล่องระบุไว้ว่าปริมาณสุทธิทั้งหมด สองจุดห้า กรัมทีเดียวนะคะนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่า ใช้สะดวกมากๆเลยนะคะแล้วก็มีความสามารถในการปกปิดสูงอย่างของกรณีของพิมเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยถือว่ามาให้ข้อมูลกันนะแล้วพิมเองลองใช้แต่ไม่ได้หวังผลในเรื่องของการรักษาสิวเพื่อเนื่องจากว่าพิมเองไม่มีสิวนะคะแต่อยากจะมาบอกว่ามันมีความสามารถในการปกปิดได้ดีจริงๆนะคะวันนี้เนี่ยพิมไม่ได้ลง base makeup ตัวอื่นเลยนะคะพิมใช้เพียงแค่เจ้า ซี ซี Stick ตัวนี้นะคะในฐานะของคอนซีลเลอร์เนี่ยกลบในทุกๆจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นแพนด้าใต้ตานะคะเส้นเลือดที่ตรงปีกจมูกรวมไปถึงรอบริมฝีปากแล้วก็ตรงช่วงหน้าผากตรงนี้ด้วยนะคะต้องบอกว่ากลบได้ดีและเนียนมากๆนะคะใครที่แบบว่ามีปัญหาว่าโอ๊ยตายแล้วจะต้องใช้คอนซีลเลอร์อันนึงสำหรับกลบใต้ตาอันนึงสำหรับแต้มตรงสิวอะไรแบบนี้คุณสามารถใช้ตัวนี้ตัวเดียวได้เลยเช่นกันนะคะสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะคนบอกอ้าวถ้าอย่างนี้ถ้ามันเป็นคอนซีลเลอร์ก็ใช้ได้เฉพาะกลางกลางวันสิใช่ไหมก่อนจะแต่งหน้าไม่ใช่นะคะกลางคืนคุณก็ใช้ได้เช่นกันนะคะเพราะว่าด้วยตัวส่วนผสมและเนื้อของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นเมคอัพซะทีเดียวแต่จริงๆแล้วเป็นยาแต้มสิวที่มาในรูปแบบเนื้อครีมนะคะแบบนี้เท่านั้นเองนะคะตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ร่วมกันกับผลิตภัณฑ์ที่คุณดูแลสิวนะคะไม่ว่าจะเป็นเจลเจลแต้มสิวตัวอื่นคุณเองก็ได้ด้วยนะคะอย่างสำหรับตรงนี้เนี่ยพิมอาจจะให้คุณดูนิดนึงเห็นไหมเป็นคนมีเส้นเลือดนะคะทีนี้เนี่ยอยากจะขีดลงไปบนเส้นเลือดคุณดูสักเส้นหนึ่งนะคะว่า มันทำให้หายไปได้จริงๆ ขีดรอบเดียวด้วยนะ เห็นไหม นี่นะคะกลบเส้นเลือดที่อยู่ข้างๆกันตรงนี้ค่ะนี่เดี๋ยวเกลี่ยให้นิดนึง อ่าใจดู อ่าเห็นไหมเส้นเลือดสองสองเส้นเมื่อสักครู่นี้นะคะตอนนี้เหลือแค่เส้นเดียวเส้นนี้เนี่ยหายไปแล้วด้วยการกลบของเจ้า ซี ซี Stick ตัวนี้นะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องรอยสิวรอยดำรอยแดงด้วยนะคะท่านที่อยากจะลดสิวอักเสบพร้อมปกปิดและผิวไม่อุดตันนะคะก็ลองเจ้าตัว ซี ซี Stick ตัวนี้ของ Eucerin ดูนะคะโดยที่ราคาขายปกติแล้วเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ส่วนมากก็จะมีโปรโมชั่นนะคะลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่แทบจะตลอดเวลาเหลือ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท สามารถหาซื้อได้ที่ร้านวัตสันบูธโรงพยาบาลและร้านขายยาชั้นนำทั่วไปนะคะสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของเขาซึ่งพิมจะใส่ไว้ใน info box ด้านล่างตรงนี้นะคะ ส่วนตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่วัตสันด้วยนะคะเขาบอกว่าหากคุณซื้อ ซี ซี Stick ที่วัตสันนะคะตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นคือได้รับคะแนนเพิ่ม หนึ่งพัน แต้มนะคะและมีกิจกรรมพิเศษให้ได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีไปทำทรีทเมนต์หน้าใสไร้สิวกับหมอโอ๊คฟรีๆเลยนะคะเพราะนั้นลองไปดูรายละเอียดที่วัตสันค่ะสำหรับคุณที่ยังจ่ายเงินสองก้อนอยู่นะคะคือหนึ่งก้อนเนี่ยสำหรับเป็นค่ายาแก้สิวแล้วก็อีกหนึ่งก้อนสำหรับเพื่อซื้อ base makeup แล้วคอนซีลเลอร์มาเพื่อกลบรอยสิวบนหน้าของคุณนะคะวันนี้นะคะตัวเดียวจบนะคะพกง่ายสะดวกแล้วก็ใช้ง่ายพี่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งตัวนะคะที่เกลี่ยง่ายเป็นคอนซีลเลอร์ที่เกลี่ยง่ายมากๆด้วยนะคะแล้วก็ลองดูแล้วกันค่ะอยากจะให้ลองไป test ดูที่จุดขายก่อนก็ได้นะคะเผื่อว่าอาจจะมีความสงสัยว่าเอ๊ะสีจะเข้ากับผิวของเราไหมอะไรยังไงนะคะแต่สำหรับตัวนี้พิมต้องบอกว่าสีเข้ากันกับผิวพิมพอดีเป๊ะเลยนะคะเพราะนั้นถ้าเกิดคุณมีสีผิวที่ใกล้เคียงกับผิวพิมนะคะตัวนี้ใช้ได้แน่นอนค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ